เออแบบนี้ก็มีด้วยนะครับผมเมืองไทยนะครับ ถ้าเป็นที่ลาวนี่เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกแมลงอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมนะ นี่ครับ ประเทศไทยนี่ใส่ใจจริงๆนะครับผมในธรรมชาตินะครับ ผมยอมรับว่าประเทศผมนี่เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกแมลงพวกเออผีเสื้ออะไรพวกนี้นะครับผมนะ แต่ว่าที่ไทยนี่มันแบบว่ามันเพิ่มมูลค่าให้กับเอ่อสิ่งที่เขามีนะครับผม นี่ครับผม ต้อมก็เห็นชาวต่างชาตินะครับผมเข้ามาชมก็เยอะนะครับผมบางคนก็ไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนนะครับผมนะบางคนนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ถามรปภได้นะครับใครที่อยากจะมานะครับ ก็ตั้งอยู่หน้า อยู่ข้างๆก็จะมีห้องน้ำจะเป็นจุดที่สามนะครับผมของสวนรถไฟนะครับ นี่ครับภายในสวนภายในโลมนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะครับผมนำไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะครับผม นี่ครับแล้วก็จะมีดอกไม้นะครับผมแล้วก็จะมีผักหลายๆชนิดนะครับนี่ ก็จะเป็นพวกอ่าผักนางเลิศนะครับนี่ครับผม ที่เขากินกับก้อยลาบนะครับ แล้วก็จะมีต้นกล้วยนะครับผมแล้วก็ต้นไม้นะครับนี่ผีเสื้อเยอะนะครับ สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่สวนรถไฟนะครับผมนะ วันนี้ต้อมก็จะพาทุกคนเข้าไปดูอ่าผีเสื้อกันนะครับผม ที่สวนรถไฟนะครับ ก็จะอยู่ตรงจุดอ่าจุดที่ห้องน้ำที่สามนะครับผมนะของสวนรถไฟนะครับนี่ครับหน้าหน้าทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่เป็นอ่าโลมขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวเราเอาเข้าไปด้านในกันนะครับผมนะว่าจะเป็นจังไรนะครับด้านใน ตอนนี้ต้อมก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับผมนะครับด้านในก็จะมีเอ่อพิพิธภัณฑ์นะครับผมนะเกี่ยวกับพวกแมลงนะครับผมข้างในนะครับแต่ว่าต้อมไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมต้อมกลัวว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายนะครับก็เลยมาถ่ายตรงจุดที่เขาเลี้ยงผีเสื้อนะครับผมนะการเข้ามาก็สามารถเดินเข้ามาได้นะครับผมก็สแกนลงทะเบียนนะครับผมนะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอย่างใดนะครับมีแต่ว่าเขาก็จะแบบฟอร์มนะครับผมเขาก็จะถามว่าคนไทยไหมสัญชาติอะไรนะครับผมถ้าเราไม่ใช่คนไทยเราก็บอกบอกว่าสัญชาติอื่นนะครับแล้วก็จะมีอายุจำนวนคนเข้าชมนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรแค่นั้นเองนะครับใครที่อยากมาก็เข้ามาได้นะครับผมละนี่ครับทุกคนสวยมากผีเสื้อเยอะจังนี่ทุกคนนะ นี่ทุกคนดูผีเสื้อ เออแบบนี้ก็มีด้วยนะครับผมเมืองไทยนะครับ ถ้าเป็นที่ลาวนี่เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกแมลงอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมนะ นี่ครับ ประเทศไทยนี่ใส่ใจจริงๆนะครับผมในธรรมชาตินะครับ ผมยอมรับว่าประเทศผมนี่เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่อง พวกแมลงพวกเออ ผีเสื้ออะไรพวกนี้นะครับผมนะ แต่ว่าที่ไทยนี่มันแบบว่า มันเพิ่มมูลค่าให้กับเอ่อ สิ่งที่เขามีนะครับผม นี่ครับผม ต้อมก็เห็นชาวต่างชาตินะครับผมเข้ามาชมก็เยอะนะครับผมบางคนก็ไม่รู้ว่า มันอยู่จุดไหนนะครับผมนะบางคนนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ถามรปภได้นะครับใครที่อยากจะมานะครับ ก็ตั้งอยู่หน้า อยู่ข้างๆก็จะมีห้องน้ำ จะเป็นจุดที่สามนะครับผมของสวนรถไฟนะครับ นี่ครับภายในสวนภายใน โรมนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะครับผมนำไปด้วย ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับผม นี่ครับแล้วก็จะมีดอกไม้นะครับผมแล้วก็จะมี ผัก หลายๆชนิดนะครับนี่ ก็จะเป็นพวก ผักนางเลิศนะครับนี่ครับผม ที่เขากินกับก้อยลาบนะครับ แล้วก็จะมีต้นกล้วยนะครับผมแล้วก็ต้นไม้นะครับนี่ ผีเสื้อเยอะนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ โอ้โหไทยนี่เขาลงทุนกับสิ่งนี้มากนะ ต้องยอมรับเลยนะครับผม นี่ครับ มุมกล้องอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่า แสงมันไม่ไล่นะครับ <laughs> ช่วงนี้แสงมันแบบว่า แสงมัน แรงนะครับผม นี่ ถ้าช่วงประมาณอ่าสักบ่าย สามโมงสี่โมงนี่น่าจะโอเคนะครับผม นี่ครับ ไปทุกคนเดินต่อ อันนี้มีผึ้งด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผมนะแต่ว่า ผีเสื้อแล้วก็ผึ้งเขามาตอมนะครับ โครงการอนุรักษ์พันธุ์ พันธุ์อะไรเนี่ยโอ้ โอ้มีเลี้ยงผึ้งด้วย สุดจริงนะครับ มีเลี้ยงผึ้งด้วยนะครับผม นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับผม เราลองขึ้นมาด้านบนกัน นี่ครับ โอ้โหผีเสื้อหลายชนิดเลยนะครับผม นี่ทุกคน ข้างในนี้อากาศดีมากนะ อากาศดีมากครับผมแบบว่าเย็นสบายเลยครับ นี่ เขาก็จะทำเป็นโลมใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีตะข่ายกั้นไว้นะครับเพื่อไม่ให้อ่า ผีเสื้อนะครับผมนะ ออกไปนะครับที่เขาอ่าเพาะพันธุ์ไว้นะครับผม นี่ทุกคน นี่ครับแม้แต่ผีเสื้อนะครับผมนะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งแต่ว่า ประเทศไทยนี้เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ โอ้โหทุกคน ให้ความสำคัญแก่ ชีวิตน้อยๆนะครับผม นี่ครับเราขึ้นมาอีกนะครับ ว้าว อันนี้น่าจะเป็นลานบนสุดนะครับ นี่ครับผม โอ้ผู้คนนี้ก็ เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ นี่ทุกคน นี่ครับ เขตอนุรักษ์พันธุ์ผีเสื้อ งดส่งเสียงดังนะครับนี่ก็จะมีป้ายบอกนะครับ แต่ว่าป้ายนี้ก็จะเป็น ป้ายภาษาไทยนะครับแต่ว่าภาษาอังกฤษนี่ <laughs> ยังไม่มีนะครับ โอ้โหทุกคน ได้ยินเสียงน้ำไหลนี่โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับ นี่คนไทยเขาทำนะครับ ก็จะมีทางให้เราเดินอยู่นะครับผมนะ ทุกคน จุดนี้ก็จะเป็นอ่าน้ำตกนะครับผม น้ำตกอ่าที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ทุกคน โอ้อากาศดีมาก อันนี้คือบรรยากาศ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนเรียกว่า พิพิธภัณฑ์ นะครับพิพิธภัณฑ์ อนุรักษ์พันธุ์ผีเสื้อนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับผม นี่ครับ โอ้โหต้นกล้วยไม้นี่ก็สวย ใครที่อยากจะมาศึกษาเกี่ยวกับ แมลงนะครับนะ แมลงต่างๆหรือว่าผีเสื้อนี่ก็มาได้นะครับผมที่สวนรถไฟนะครับถ้าใครไม่รู้ก็ถามรปภ.ก็ได้นะครับผมนะเวลาเข้าในสวนนะครับเขาก็จะแนะนำให้เราเดินไปทางไหนนะครับ นี่ทุกคน กล้วยไม้ ตรงนี้เยอะจริงๆครับ <laughs> มันมีน้ำตกนะครับผม นี่ครับผมนะ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ ใบนางเลิศนะครับผม นี่ สามารถ อ่า เอาไปกินกับลาบ ก้อย ส้มตำได้นะครับผม อร่อยนะครับ นี่ทุกคน ไป เดี๋ยวเรา อ่า ออกไปร้านนอกกันนะครับผม ก็ถือว่าวันนี้เราได้รับอากาศบริสุทธิ์แล้ว ก็ได้เรียนรู้ว่าประเทศไทยนี่ให้ความสำคัญกับสิ่งมีชีวิต เอ่อ ทุกๆตัวแล้วครับผม อันนี้เป็นทางออก นี่ครับ เดี๋ยวปิดให้เขาแน่นๆครับ นี่ครับผม ทางออก จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ อ่า สามารถมานั่งเล่นได้นะครับผม นี่ ก็จะมีเก้าอี้นะครับ รอบๆเลย ร้านนอกก็มีเยอะเหมือนกันนะครับผมนะ เพราะว่ามันมีดอกไม้นะครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วฝาก พี เอฟ ซี นะครับผม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ